วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของการตรวจเช็ครถจักรยานยนต์ตามระยะทาง คุณต้องการให้รถจักรยานยนต์ของคุณอยู่ในสภาพที่ดี เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกสบายของคุณหรือไม่ คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้หรือไม่ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์บริการ Honda Wing Center ครับ เบรกไม่อยู่อาจเกิดจากปัจจัยบางอย่าง เช่น สภาพผ้าเบรก ช่างของเราจะตรวจสอบอย่างละเอียดครับ อาการนี้เกิดจากชุดผ้าดิสเบรกและชุดผ้าดรัมเบรกหลังสึกหรอ เมื่อทำการบีบคันเบรก แรงดันไฮดรอลิกจากแม่ปั๊มบน จะดันน้ำมันเบรกผ่านท่อน้ำมันเบรกไปยังลูกสูบคาลิปเปอร์เบรก ลูกสูบจะดันผ้าเบรกให้ชิดกับจานดิสเบรก สำหรับดรัมเบรก เมื่อใช้เบรก ลูกเบี้ยวเบรกจะดันให้ชุดผ้าเบรกไปชิดกับจานดรัมเบรกเพื่อสร้างแรงเบรก เมื่อผ้าดิสเบรกหรือผ้าดรัมเบรกสึกหรอ จนถึงร่องแสดงการสึกหรอ หรือเครื่องหมายแสดงการสึกหรอ ควรเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ ควรตรวจสอบผ้าเบรก โดยปฏิบัติตามตารางการบำรุงรักษาในคู่มือผู้ใช้ของรถตามแต่ละรุ่น เวลาในการเปลี่ยนจะใช้เวลาประมาณ 20-30 นาที ในกรณีที่ร้ายแรงที่สุดอาจเกิดอุบัติเหตุเป็นผลมาจากระยะเบรกที่มากขึ้น เสียงรบกวนอาจเกิดขึ้น เนื่องจากผ้าเบรกเสื่อมสภาพ การใช้ผ้าเบรกที่สึกหรออย่างต่อเนื่อง อาจทำให้ชิ้นส่วนระบบเบรกที่เกี่ยวข้องเสียหายได้ ในกรณีที่ร้ายแรงที่สุดไม่สามารถหยุดรถจักรยานยนต์ได้อย่างปลอดภัย เราขอแนะนำให้คุณตรวจสอบรถจักรยานยนต์ของคุณ โดยปฏิบัติตามคู่มือผู้ใช้ โดยไปที่ศูนย์บริการ Honda และเราขอแนะนำอะไหล่แท้ เพื่อรักษาประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ และความปลอดภัยของคุณ